ครับพี่น้องผมสวัสดีครับทุกทุกท่านอยู่กำลังอยู่กับหนุ่มไผ่เนาะพี่น้องเนาะทิดบูดผู้บ่าวแนวของเฮานี่เองพี่น้องผม ครับพี่น้องผมทิดบูดเหมือนเดิมมื้อนี้เฮาสิมาหาหยังไปกินง่ายก็ทิดบูด ไก่ป่าเนาะครับเนาะ ไก่ป่า ไล่แล้วพี่น้องเฮาสิใส่สูตรโบราณโบราณของเฮานี่เองพี่น้องผม บัดยามเฮาไล่มาปองมาให้มันแล่นเข้าจังสี่เนาะพี่น้องเนาะให้มันแล่นเข้าจังสี่ เฮาได้ตัดใหม่ได้เฮ็ดเถอะพอไอ้มันแล่นพี่น้องผม พอให้มันแล่น เรา กับดักของเฮาสิใส่อีหยังครับ แบบนุ่มไผ่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ เขาเอิ้นหยังทิดบูด
แห้ว แห้วแห้ว
โอ้เฮาสิใส่แห้วคือว่าภาษากลางเอิ้นว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าแล้ว
กะเลียงกะเลียง
ใส่ก่อ
กะเลียงกะเอิ้นภาษาไทย
กระเดียงติ
กะเลียงกะเลียง
ครับผมซอยกันสองแรงแข็งขันเนาะพี่น้องเนาะ กับทิดบูด ผู้บ่าวแนวของเฮานี่เองพี่น้อง
กะเลียงเขาก็เรียกภาษาไทย
ครับผม
ภาษาพื้นบ้านว่าแห้ว
โอ้ครับผมสิเฮ็ดจักจุดล่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> ครับวางสองสาม
จักสองสามจุดเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาสิไปไล่ เพราะว่าเฮาสิไปไล่มาแตะพุ่นพี่น้องผมไก่ป่าเฮาก็ได้ สิไล่ว่ามาให้มันแล่นมานำหมู่นี่เห็นบ่พี่น้องให้มันแล่นมานำหมู่นี่บาดมันหนีตายมันก็สิเข้าไปเมียมันก็สิแล่นเข้าไปจังซี่พี่น้องแล้วแต่โชคคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่โชคแต่ใดเฮาคือกันล่ะเฮาสิได้บ่ได้พี่น้องผม ครับไก่ป่าของเฮานี่เองพี่น้อง อ้าวคุณพ่อมาแต่ไสคุณพ่อ
แม่น
เอาครับพี่น้องผมน้องไผ่เฮากะ ได้เฮ็ด แห้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ทำไปแล้ว
เดี๋ยว กาไว้มันดีได้เนี่ยตัวใหญ่ครับไอ้เรียกว่าไก่ไอ้ป่าเฮาก็ได้ เป็นจังใด จังว่าสิไปจาดให้มันมาจังซี่ล่ะคุณพ่อ
มาเหรอ
จาดให้มันมาจังซี่ล่ะ มันแม่นบ่ล่ะบ่าวไผ บ่เข้า
เออ ครับออกกันนะ
มดแดง เฮาสิ ให้มันหอยอ้วนต้นอยู่นี่พี่น้องได้เบิ่งม่วนๆกันเลยพี่น้องผมไก่ป่าเนาะพี่น้องเนาะไก่เฮียนผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่ทิดบูดล่ะคู่มื้อนี่ มองเฮาเฮ็ดนี่ก็ได้เฮาสิดึงไม้ตัวนี้โก้งลงมาพี่น้องผม โก้งลงมา ลงหมองจังซั่น พี่น้องได้เบิ่งกันเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ หากิน อยู่นำบ้านเฮาบ่ค่อยนี่ดอกพี่น้องผม กะ เว้าไปจังสั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะไก่ป่าไก่ใดก็เป็นไก่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องผมสิว่าเป็นสัตว์สงวนอีกละบ้าวมีเว้าไปล่อแหลม ห่างเอาไก่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องผมห่างให้พี่น้องได้เบิ่งกันเบิ่งวิธีทำกวนแล้วเฮาจังมายามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้กันต้น
สิบุตรเขาไปเฮ็ด
ตัดลักมาไหมเนี่ย ตัดลักอันนี้มาไหมเนี่ย กันต้น
เดี๋ยวนำพี่บูดไปพี่น้อง เฮาก็สิจาดไก่มาจังซี่ล่ะพี่น้องผม จาดไก่มาจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จาดไก่มาให้มันแลนมานำหมู่นี่พี่น้องผมไก่ป่าเฮาก็ได้คือว่าไก่บ้านก็สร้างหัวมันเถาะพี่น้องเลย จาดมาจังซี่ มันก็สิแลนพี่น้อง มันก็สิแลนเพราะมันเห็นปองจังสั่นมองใดสิแลนหลีไปได้นะครับลงตัวก็แลนไปหันไปนี่แม่นบ่ล่ะพี่น้องวันที่นี่ตัวเขานี่ก็ต้องเข้าพี่น้องผม เฮาวางแผนไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะหาแนวกินง่ายคันบ่เลี้ยวร้ายจนเกินไปเฮ้อ บ่โชคร้ายจนเกินไปคือสิได้เนาะพี่น้องเนาะคันสิอยากลาบงัวลาบควายว่าสั่นกะ เพิ่นกะแพงพี่น้องควายมันก็มีอยู่อยู่ทงก็ได้ ตัวบักใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครึ้มพี่น้องผมเมื่อวานนี่มื้อนี้นี่ อากาศเปิดแดดฮ้อนแน่นอนพี่น้องผมบ่ได้ไปไสแน่นอนตะเว้นก็ขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว้นก็ขึ้นแล้ว ถ้าทิดบูดไปเอาไม้ เบิ่งก่อนครับเฮ็ดจักหลังสองหลังให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หูหน่อยโพดดีนะมันสิบ่ขวางขามัน
เฮ็ดขึ้นไปอีก
นี่แหละพี่น้อง ดีด ดีดดงโลดละพี่น้องห้องกะตากกะตากโลดละพี่น้องผม
มันเพียงมาบุญหรอ
ไปหาคันเมียเฮียน พอนายเราก็สิบอกอยู่ตัวว่า พากันอยู่นี่ หมู่บ้านมันก็ว่า บ่แม่นบ่
มาทางไหนกัน
บักโอม
มายัง
เดี๋ยวโอ้ยนกพิราบแม่ เป็นช่องทางเนาะพี่น้องเนาะ เชือกนี่มัน
ฮะ ยังสิบ่ได้ดินเป็นแม่นึงเบิ่งไข่ มันก็ไข่ ปวดเลย เฮ็ดละไม่ยาวเด้อ
นี่แหละพี่น้องผมเสียกมัดหนีเนาะพี่น้องเนาะเสียกมัดหนีเฮาก็ไล่ไล่ไล่ลงมาพี่น้องเอ้ย มันก็สิอยู่ช่วงนี้พอดีพี่น้อง
ไหนอย่าง
มันก็สิอยู่ช่วงนี้พอดีเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เรื่องเลย
เดี๋ยวให้จิตบูดจัดการพี่น้องผม ให้ผู้บ่าวแนวของเฮาจัดการ
มันจะห่างมันแม่นมันมีอะไร ของมันแหลมเนี่ย
อืม ครับพี่น้องผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง หาแนวไปกินง่ายพี่น้องผม จัดไก่จักตัวก่อนพี่น้อง
อันนี้กัน
คันสิเอาอ่า กับพวกมาวื้อมาใดนั่นมันกะ ใกล้บ้านเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นความผิดความใดมันก็บ่ดีแหละครับอีกอย่างเฮาก็เลิกใส่โดยถาวรแล้วพี่น้องผม อ่า คันสิไล่ว่าซั่นไล่ลงทง ไล่แล่นลงทงไปยังสิพี่น้อง ตายคนตายก่อนไก่พี่น้องผม คนตายก่อนไก่แท้เนาะพี่น้องเนาะ
แหลมแหลม
อืม ที่นี่เฮาก็เลยใส่วิธีห่างเอาซะพี่น้องผมเสียนอนกินห่างไปป้องมา ไปป้องมาจาก ดอนจากไดละพี่น้องผมบาดให้มันแตกสวดออกมา
ไม่ใช่บาทเนี่ย
ตัวรอดก็รอดตัวถือก็ถือจังสีนะพี่น้องผมเอาจังสีเนาะครับพี่น้องเนาะเอามวลๆฝาก ติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อพี่น้องด้วยกับช่องน้อยๆอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ไป ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง
เป็นสีเหลืองบาทบ้าง มันมันของเรื่องดำ มันไปกว่าเสียกันนะ
ก็ว่ามัน เสี้ยนกว่าหมู่แล้วว่าแม่นบ่พี่บูดเฮาอย่าง
คนละคนละตัว
ห่วยมัน แล้วแต่ จังหวะ ของผู้ใดตั้งเลย
ไปเห็นอยู่ในดอนก็ว่าแม่นคักยุ่นแล้ว ไผสิให้เบิ่ง นี่เด้แห้วทิดบูดว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่าว่าละ เห็ดเป็นบ้าดีดีเลย
สวยบ่
แหลมเลย
นกก็หลายหลายพี่น้องแต่ว่าบ้ามีลาบแล้ว บ่กล้าอันนกพิราบนี่บ่ผิดดอกทางผิด พุ่น กินข้าวประเภทกินข้าวนี่คักขนาดพี่น้องผมเบิดเท่านั้นประเภทกินข้าวคนนี่ ใส่มองได้จ้ะว่า มันบ่เหลียว มันพักกันแตกเลียนออกมาน้ำขางว่าไผมันก็ลี่เนาะ ใกล้นี้ตาย จะเลียนพักกันเลียนมาพี่หลายน่ะนะเมื่อวานพักกันเบิ่งกันเลยว่า มันสิได้ไปกินน้ำเย็นเฮียนผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่เฮาทิดบูด มันคือบ่
กับไฟยังขบวนจ้ะ กับไฟ อุ่นแบบสูงปานนั้น
ไปอยู่น้ำเจ้าป่ะ
งาน เอา มันไปคอยต่อยาตุ่มนะ นี่เด้อ ต้องตอบห้องอีกแล้ว ตอบห้องอีกไรเติบอยู่
ถือก
ฮะ
สิมุดเข้าไปถือข้อดีดนาวๆ เป็น ข้องหนูเก่าพี่น้อง เป็นข้องหนูเก่าหมองอ้อยหนูเก่าแถวนี้ แต่กี่บ้าวมีหาปีละหกเจ็ดตัวคู่มือนี่ แปลนไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะแปลนไปเบิด หายิกดูก็ยากพี่น้องผม แถวนั้นแต่กี้ว่าบ้าวมีล่าว่าว่าซั่นตำบลบ้าวมี เขาเจ้าเฮ็ดแปลนเบิด ว่านเขากันแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดแปลนเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดแปลนเบิดผู้ว่านกับว่านผู้ใดก็ได้เอาเบิ่งกัน ชัดๆแล้วก็สิอำลา พาจากพี่น้องไปพี่น้อง ดักไก่ไปกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะต้องฝ้าวเฮ็ดฝ้าวแล้วนี่แหละครับเขาเอิ้นแหวข้อมาเนาะพี่น้องเนาะแหวข้อมา นี่ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองผลงานเป็นจังใดนั่นเฮาจังมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะผลงานมันสิออกมาในรูปแบบใด กับกับดักเฮาเฮาจังมาว่ากัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ